1. ไม่ควรใส่แหวนอาบน้ำ หลาย ๆ ท่านเข้าใจผิดว่าการใส่แหวนอาบน้ำคือการทำความสะอาดแหวน ซึ่งจริง ๆ แล้วคราบสิ่งสกปรกและสบู่ หากปล่อยไว้นาน ๆ จะสะสมจนเป็นคราบฝังแน่น และไม่สามารถล้างออกได้ค่ะ 2. หลีกเลี่ยงการใส่แหวนนอน ลองสังเกตดูนะคะ สิ่งของใด ๆ ที่เราใช้ 24 ชั่วโมงต่อวัน จะมีสภาพทรุดโทรมเร็วกว่า เพราะฉะนั้นให้แหวนพักผ่อนบ้างนะคะ 3. หลีกเลี่ยงการใส่ออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมหนักๆ ไม่ควรใส่แหวนเพชรในช่วงเวลาที่เสี่ยงต่อการกระแทกได้มากกว่าปกติ เพื่อให้เรือนแหวนได้ทำหน้าที่ยึดเกาะเพชรเม็ดงามให้คงอยู่ได้อย่างแข็งแรงและนานที่สุด 4. ไม่ควรให้แหวนสัมผัสกับไขมันและเจลแอลกอฮอล์ควรรีบล้างออกทันทีค่ะ เพราะจะทำให้เพชรไม่ส่องประกายเจิดจรัสอย่างที่ควรจะเป็น มองแล้วไม่วิ้งอาจเกิดความหงุดหงิดใจได้ค่ะ ควรนำแหวนเพชรเข้ารับการตรวจเช็คสภาพโดยผู้เชี่ยวชาญอย่างน้อยปีละ 2 ครั้ง หากตรวจพบเจอว่าเรือนแหวนมีปัญหา จะได้แก้ไขทันก่อนเพชรเม็ดงามจะหลุดหายไปค่ะ